มาเราตีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
บนหัวเราอ่ะเออ เฮ้ย
โอ้โห
อ้าวพูดไอ้ซัด
กูจอดหนึ่งนี้ให้ลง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  โอ้ยมันเจ็บเจ็บเจ็บ หมดตีหมดตีดึงก้อนอามดึงก้อนอาม
วิ่งมานี่แล้ว
เฮ้ยมันดึงก้อนดึงดึงก้อนดึง ดึงก้อนเองไม่มาเล่นก่อนเออหมดเลยก็ได้
หมดหมด
เด้อ
เข้ามา ไปมันคนละที่กัน คนละที่กันตอนแรกมัน 70 75
ขวามาขวาหน้ากูมาหน้ากูมาหน้ากูมา เดินขวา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  โอ้ยิง สวย หน้ามาตัว
อันวง
น้ำเฟี้ยว
ยิงตรง หรือว่านึกว่าแบบให้กูไปซ้ำกูเลย
ตามละ ตอนนี้กูตามนะ แล้ว เฮ้ย MK
เฮ้ยมีตีใหม่ไอ้สัสตีใหม่
MK
ไปเลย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 
มันหมดไอ้เหี้ย อ๋อนี่ ไม่น้องไม่น้อง ไม่เหงาแม็กอุ้ย
คณะคณะแตกคณะแตก
โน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 ดึงกู
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
โนดึงกู โนอย่าดรอปสวยโนโนโนดึงก่อนโน สวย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  กูสับแม็กไม่ได้กูไม่มีแม็กเทพไอ้เหี้ยไม่งั้นกูสับอยู่แล้ว
หมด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 
ขึ้นเข่าชัวร์
เห็นปะ
ใช่มันเห็นเราแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นแล้ว
แต่มันได้ยินเสียง โอ้โหโอ้ย โอ้ยกูกดนอนทันไอ้เหี้ยลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยมึงดูดิ อ๋อขอท้าคุณหกรู้จักเปล่า เจ็บสวยสวย สวยสวยหมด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 ใช่ป่าวะอย่าไปหาคนตลกก่อ แบบนี้
เฮ้ยโอ้อะไรวะมันจะตายวงเอ้า เอ้า
ไอ้โง่ มึงได้ซับขนาดนั้น
สองตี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  ตามสองตี
จอดแล้วลงแล้วบ้านแดงบ้านแดง
ปกติ สวย ขึ้นเลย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  หมดสเปซ
อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ยิงครับสวยมาก
หลังตัวเดียวตัวเดียว
ทำกูโน่
หลังตู้หลังรถตู้หลังรถตู้หลังรถตู้
เฮ้ยกูสู้มันได้นะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
หลังรถตู้เลย
โน่ยิงขวาก่อนโน่ มันชุบเพื่อนชุบเพื่อน
วิ่งมาแล้วหลังรถตู้วิ่งมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามันดีวะ
Watch out!
วิ่งมา
ไม่รู้ครับนูเนียครับนูเนีย ควาย
เอออ้าว
Watch out!
มานอนตรงนี้ ตรง นี้
Watch out!
ไอ้เหี้ยจะเห็นกูไอ้เหี้ย
อีกหนึ่ง
เฮ้ยโน่โน่โน่ดึงก่อน
Watch out!
นี่อีกหนึ่ง
โน่ดึงก่อนโน่ดึงได้โน่โน่ดึงก่อนโน่
เย็ดมึงไม่น่า
ไอ้เหี้ย
กูยิงเต็มที่เลยเมื่อกี้นะ
โดนไหม
Marked a location.
โดน เหี้ยยังเจ็บ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บแล้วโน่
โนบีโนเซออนเลสโฟ
สวยโน่ดึงได้เปิดมาละ โอ้กูโดนอีกแล้วเนี่ยดูดิ
ไทยฟังไทย
เฮ้ยขวามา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 โน่โน่โน่ โน่ขวากูมา ยิงให้หน่อย
นั่นไง
สวยโน่ดึงกูได้ ลืมปั๊มยา
เอ้ยจะรู้ไหมพี่ไหนกันวะ
Marked a location.
อะไร นู่นนะ
Marked a location. Marked a location.
โดน โดนขับรถให้ผมงานนี่กูแหลกชิบหายเลย ขวามา เอากูจับแม่
ร่วงเหรอ สวยสวยสวย
หายหมด มันมีรถขับมาเว้ย เฮ้ยฟรีมากเอายิงมัน สวย เอ้ย